หน่อไม้หากะเก็บขายบ่
เอาเมื่อวานคืน
จักโล
โลเดียว มันบ่อยากปรุง
คนเอาเก็บสะบือนะสิปง มันก็ป่งไว้ส่ำนี้แล้ว
น้ำก็บ่ได้ค่อยหด
หดน้ำมันบ่ดุ แห่งหดดุแห่งป่งอะไรแตกขยาย
น้ำมันบ่มีติ ได้แล้วก็พอใช้มันก็เบิด
สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนเที่ยง หน่อไม้หากะเก็บขายเมื่อก่อน เก็บขายได้เทื่อละโลพี่น้อง บอกเลย แล้วเฮาเก็บมันแห่งกะแตกตูดออก แตกออกกะสิ มันฮอดยามฝนแล้วเฮาออกหน่อ แล้วเฮารักษาหน่อมันไว้ให้มันสูงประมาณท่วมหัวจั่งตัด สูงท่วมหัวแล้วตัด สูงท่วมหัวแล้วตัด ปีหน้าแห่งสิตอหลาย แห่งสิได้ขายหลาย
คืนแล้วก็ส่งเจ้า
ฮะ
เจ้าคืนละ
ติดแล้ว
เอาอันนั้นใส่นะ เอาขี้ขยะ เอาเศษอาหารเขากิน
มันติดขอบก้อนตัวนั้นใส่เศษอาหารมันผัดจากตาย
ใส่ขี้เลื่อยงาม
มันหักกะแตก
เออ มันเค็มพุ่นอ่ะ มันเป็นหน่อ ขึ้นจากหน่อนึง
เออ ให้มันใหญ่ก่อนจั่งใส่ อันนี้มันยังน้อยอยู่ น้อยแล้วมันเค็มแล้วมันตาย
เอาขี้เลื่อยใส่มันจะ
พอมีน้ำหดมันบ่ค่อยแตกพี่น้อง นี่จ้า ไข่มดแดง
ขึ้นได้แล้ว ติดจักจั่นเห็นได้ที่ในตัง
สิไปหาติดจักจั่นอีกอยู่ นี่แม่เป้งงามๆจ้ะพี่น้อง สวยๆ ได้ไปแล้วกับบักกิ้วนะคะ นี่ค่ะ
อยู่คากระติก
ได้หลายเติบเลยพุ่นอะ จะเครื่องกระติกน้อย
ประมาณสอง
เห็นว่ากระติกน้อยๆนี่มากเด้อ เทออกก็ได้บักหลาย ม่วงคือเหลือน้อย
แม่เป้งมันหลายก่อน แม่เป้งหลายกว่าไข่
แม่เป้ง
น่ะ เอาถุงมาใส่ติดจะสิเอา
สำเร็จเป้งไปยำกินพี่น้อง ใส่ข่า ใส่ไข่ ใส่หัวไชไข่
เดือดก่อนแม่มันติ
อยู่ในบ้านน่ะ น้ำบ่พอใช้ น้ำใส่หดผักก็บ่มีพี่น้องเอ้ย บ่ได้กระจม
เออ ได้เทื่อละถัง
เฮือนอิ่มก็บ่ได้ ใครแต่นางอยู่นอกนะ นางถือบ่อนน้ำแห้ง เปิดเบิดมื้อเบิดเว็นก็บ่อึดน้ำ นี่ไข่มดแดงยั่วๆ งามก็งามพี่น้อง นี่ มีแต่ไข่ตึงๆ นะคะ เวลาเขาเจ้าขายเป็นกิโล เขาเจ้าจะเลือกเอาแต่ไข่ตึงๆ แล้วเขาสิเคาะออก
ขีด
มันยังเป็นเป้งหลายเลยเนาะ
มันเป็นเป้ง เตี้ย เอาถุงยางมาใส่เป้งนะเตี้ย เอ้ย
เราจะเอาเป้งไปยำกินกับใบชะพลูนะคะ นี่
เลือกเอา
มันขายได้สองหมกเลยนะ มันขายก็ได้ประมาณ 40-50 บาทเลยพี่น้อง เป้งมันเนี่ย
ตายไปเบิด
เวลาเขาเปิดมันไต่ออกกับแซ่แล้ว
เนี่ยตรงปลาแดกเอามาให้แม่หน่อยก็ละ มันจะมาตกกองน้ำออกนะ
พอแล้ว เอาสำนี ตายหลายกินบ่เบิด
เอาบ่เบิดแล้ว
กินบ่เบิดมาแล้วเลย
แม่มันบ่ทันเลือกออก
ก็ยำใส่กับแม่มันแหละจังแซ่บ
ผสม
ซ้ำนี่ เอาไปยำแล้วก็เป็นนิดหน่อย มันสุดท้ายแล้วก็เอาไปหลายๆ แล้วก็กินบ่เบิด เอาเดียวกับก้อยกุ้งแหละ เอาไปก้อยหลายๆ ก็กินบ่เบิด เมื่อก่อนก็กินแล้ว กินดุ เอาจิกกันแซ่บไปน้อง เฮาอยู่ต่างกรุงเทพฯก็อยากกิน แต่เฮาน่ะกินดุหลายก็อยากเบื่อ หกเถอะว่า เฮ็ดหยังแฮบ หาเก็บผักอีเลิศกัน ปลูกรอบก่อนก็ไม่ติด ที่จะไปปลูกอีกก่อน เก็บผักนางเลิศไปกินกับยำแม่มดแดง อยากคือฝนสิตกนี่แหละพี่น้อง หากบ่ตก เป็นครึมๆ น้ำก็กำลังสิเต็มสระแล้ว บรรยากาศดีดี ไปเก็บดอกไข่มดแดงแล้วเก็บผักมาจ้ะพี่น้องจ้ะ แต่น่าเสียดายแตงโมมันกูด แก้มือใหม่แล้วสิปลูกใหม่อีก ปลูกไว้กินเดือน 6 เดือน 7 แก้มือใหม่ก่อน แต่กำลังปลูกแตงไทยอยู่ ปลูกแตงไทยตามคันสระ สิปลูกแตงโมฝั่งพี้ปะ ฝั่งหน้าทาง แก้มือใหม่ปลูกเบิดเดิ่นนี่คือสิคักเนาะ ได้ขายพร้อมไปแล้ว สบายดีอีกเทื่อนึง กะหักกะเข้ามาแต่บ้านไปเอาแม่มดแดงมายำ บ่หลายดอก เอามาหลายก็กินบ่เบิด แล้วก็ได้ผัก ผักหยังที่เฮามักกินเฮาก็ต้องปลูกเนาะ ผักนางเลิศพี่น้อง งามๆ ซะมาปลูก นี่ แล้วก็เอาใบมันมากินกับยำ เดี๋ยวสิไปยำในเป๊ะก็เด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิไปแช่น้ำไว้ มื้อแลงจะสิปลูก แล้วก็ข้าวโพด สิปลูกข้าวโพด ปลูกกันเจื่อน ปลูกตามคันให้มันแข็งแรงเนาะ ฮ้อน ฮ้อน สิตกก็บ่ตก เมื่อคืนนี่ก็ตก ก็ตกฮอดดินข้างหน้า ฮอดบ่เปียกซ้ำ มีแต่ลม พายุเข้าแต่ละบ่อนพี่น้อง อยู่หลัก 20 น่ะ ภัตตาคารจนไป ภัตตาคารหลังบักใหญ่มันฮุบไปเป็นหลังเฮือน แบบเฮือนบ้านเรือนไทยน่ะก็ฮุบไปเป็นหลัง โพดว่าเขาเจ้าเลาะคลองกะปอม เห็นผ่านไปนี่คนที่หกแล้ว เขาเจ้าสิเลาะคลองตามหนทางไปเรื่อยๆ เนาะ ตามเฮาฮั้วตามอีหยัง ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็เลาะคลองไป สมาปลูก ปลูกเพิ่มจ้ะ สิไปหาเก็บหมากพริกมาใส่ยำก่อน น้ำสวยจังเลย หมากพริกนะ ความว่างาม ความว่าดก พี่น้องเอ้ย ความว่างาม ความว่าดก พี่น้อง เอาเฮ็ดจั่งใดเวลาแบบว่ามันแก่ มันแดง เฮาจั่งให้มันแดง มันจั่งแบบว่า บ่ให้มันแมงหั่นนะ ต้องฉีดยาเหรอ โพดว่าดกเนาะ พอละจ้ะ ยามกินก็จั่งเก็บไปใส่ตำใส่หยัง เก็บแต่ส่ำพอกินนะ ความงามของมันนะ ผักขึ้นฉ่ายก็งามงาม ผักอันนี้ก็กำลังสวย ส่วนผักหอมนี่งามเวอร์เวินอลังการเต็มหนานแล้ว เสร็จแล้วยำแม่มดแดง มาเด้อพี่น้องกินส้มตอนเที่ยง มา มา มากินส้มตอนเที่ยงกัน กับพอลล่านะคะ กินคนเดียวยั่วๆ จ้ะ แย่มากับแม่นกติแล้วกิ้วแล้วก็ออกมายำมากินผู้เดียว ยั่วๆ มาพี่น้องมา ตอนนี้เที่ยงเป๊ะ ประมาณบ่าย 3 จั่งสิไปหาปลูกข้าวโพด ปลูกไอ้ข้าวโพดเพิ่ม แล้วก็สิปลูกไอ้แตงกวา เลาะตามขอบฮั้วที่ฝั่งต่อกับไอ้สวนมัน งัวเข้าบ่ได้อะนะ ให้มันลามขึ้นในห้าฮั้วเลย แล้วก็สิปลูกผักนางเลิศ ใบชะพลูนั่นเองค่ะ มาจ้ะพี่น้อง ผู้ใดมักนางหมักนะคะ ตอนอยู่กรุงเทพฯก็ซื้อกินตลอด 20 บาทได้ยุบเดียว เลิศ ของแซ่บพี่น้อง ครึ้มคือฝนสิตกหากบ่ตก ข้อยว่าพริกอ่อนสิบ่เผ็ด เผ็ดเสย เจ้าเครื่องปลูกเต็ม ส่ำกินเมี่ยง แซ่บ เดี๋ยวนี้นางบ่ค่อยได้ซื้ออิหยังผักดอกพี่น้อง ซื้อแต่หมูแต่เนื้อ ผักก็แทบจะมีทุกอย่าง พริกนี่กะยามนี่ก็มาเก็บนี่ พริกก็บ่ได้ซื้อ พวกผักหอกผักหอมก็บ่ได้ซื้อ เวลาเฮ็ดกิน ข่าตะไคร้ หัวไชไค พืชผักที่เฮาใช้ชีวิตประจำวัน นางสิปลูกให้ครบเบิด กำลังปลูกแตงไทยว่ามักกินหวาน มันสุกก็เฮ็ดหวานได้เนาะ ยามบ่มีแนวกินก็เก็บผักบุ้งไปผัด <laughs> ง่ายๆ โอเค พี่น้อง สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละจ้า ขอบคุณทุกคนเด้อที่ยังติดตามเด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้อเช้าว่าสิได้ไปยามเบ็ดปลา บ่าวพิซซ่าแบบ <coughs> เมื่อวานไปเวียกแล้วบ่ได้ไปเสียบเพียก จนค่ำ บ่ได้ไปเสียบเบ็ดแล้วบ่ได้ไปยา ฟังเบิ่งมื้อนี้ ไปสบายเลยจ้าพี่น้อง